สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม SCUM นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีสร้างบ้านในโหมด Single Player นะคะ แบบละเอียดเลย คลิปนี้ถ้าเกิดว่าไปไวเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันยังไงก็กรอกกลับมาดูแล้วกันนะ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านก็มีอยู่ สาม เรื่องหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง แผนที่หรือว่า location ในการสร้างบ้านนะคะ อยากได้ตรงไหนก็จิ้มเอาตรงนั้น แล้วก็วาร์ปไปดูสถานที่แล้วก็สร้างแค่นั้น สอง นะคะ สูตรเกมหรือว่าคำสั่งใน SCUM นะคะ ที่เราจะต้องใช้ก็มีอยู่แค่ สอง อันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นคำสั่งของโหมด God อันแรกเลยตรงนี้ แล้วก็ สอง นะคะ ก็จะเลื่อนลงมาท้ายสุดเลยจะเป็น set time นะคะ ซึ่งการเซตค่านะคะก็คือการวางคำสั่ง set time แล้วก็วรรคนะคะ แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง สองสามจุดห้าเก้า เลยประมาณนั้นค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือคำสั่งในการเสกของหรือว่าการ spawn ของนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างเดียวที่เราจะต้องใช้ก็คือขวานอันนี้อันเดียวเลยค่ะ โอเคเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างตัวละครเลยนะคะ เราก็เข้ามาโหมด Single Player นะคะ หรือว่าเล่นคนเดียว แล้วก็กดสร้างตัวละครใหม่ได้เลยค่ะ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่เข้าไปซ้อมสร้างบ้านเฉยๆนะคะ การอัพ skill หรือว่าการเซตค่าของร่างกายเราเข้าไปเนี่ย แนะนำให้เอา Int ไปเป็น ห้าจุดศูนย์ เลยนะคะ อย่างอื่นก็ช่างมันไปก่อน เพราะว่าเราจะเอามาอัพ Engineer หรือว่าวิศวกรรมเนี่ยให้มันเป็น Advanced เลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็หยัดเข้าไปตรงที่การเอาตัวรอดหรือว่า Survivor นั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนการสร้างบ้านแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ กลับไปก๊อปไป copy location นะคะ ที่เราต้องการสร้างบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะลงทั้งสามเว็บไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอให้ตัวละครของเราได้โดดร่มลงมาก่อนนะคะ จนกว่าเราจะกดคำสั่งตรงตัว T ได้อะค่ะอันนี้ โอเคนะคะ รอพักหนึ่งแล้วมันก็จะกดตัว T ขึ้นมาได้อย่างนี้นะคะ ใช้คำสั่ง Ctrl V วาง location ที่เรา copy มาได้เลยค่ะอันนี้ แล้วกด Enter เลยนะคะ โอเค ตัวละครเรานะคะ ก็จะวาร์ปมาตรงจุดที่เราได้ copy location ไว้นะคะ เราก็ copy ไว้ตรงข้างบึงตรงนี้นั่นเอง บ้านที่เราจะสร้างนะคะ ก็จะเป็นบ้านกระท่อมในป่าหลังเล็กๆนะคะ ที่อยู่ริมบึงนั่นเอง โอเคนะคะ ทำการสปอนของหรือว่าใส่ของขึ้นมาได้เลยนะคะ ขวานอันเดียวนี่แหละ ก๊อปจากเว็บนี้นะคะ อันนี้เลย แล้วก็กดตัว T ในเกมนะคะ แล้วก็ Ctrl V วางได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาสร้างธงนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก่อนจะสร้างอะไรเราก็ต้องปักธงก่อน และเมื่อเราปักธงนะคะ เราก็จะยัดของไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องใช้คำสั่ง God นะคะ อันนี้เลยนะคะ set God mode to นะคะ กด T ขึ้นมาแล้วก็ Ctrl V วางเหมือนเดิมค่ะ โอเค พอใส่คำสั่งนะคะ ก็ลองกดยัดดูนะคะว่ามันยัดได้ไหม อย่างนี้คือได้นะคะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ อันนี้ ถ้าใครไม่ได้ยังไงก็คือไม่ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างบ้านสักทีนะคะ เริ่มจากสร้างพื้นก่อนเลย เดี๋ยวเราจะสร้างให้ดูอย่างช้าๆก่อนนะคะ อันนี้ โอเค วางพื้นนะคะ วางสิ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ กด F วางได้ยัง F วางได้เลยนะคะ เราก็กด F อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ต้องยัดอะไรเข้าเลย อันนี้เราจะทำการกด F ค้างอีกทีนึง แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสองเลยนะคะ ทั้งบ้านเลย เพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเลเวลสองนะคะ ทั้ง ทั้งหมดเลย คือจะไม่มาอัพทีหลัง อัพได้ทันทีค่ะ เพราะเราเป็นพระเจ้าค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ พื้นด่านแรกของเรานะคะ สองคูณสามหรือสามคูณสองก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเขานับยังไง โอเค ทำพื้นต่อเลยค่ะ ที่จะเป็น ไม่ใช่พื้นดิ เขาเรียกว่า อ่า ทาง slope ขึ้นนะคะ นี่ หน้าบ้านค่ะ นี่คือหน้าบ้านของเรา โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ กำแพงต้องมาแล้วค่ะ ณ จุดนี้ โอเค พอเสร็จประตูหน้าต่างนะคะ ก็ต่อด้วยระเบียงด้านข้างอย่างนี้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของหน้าบ้านเราจะมีอยู่แค่นี้เลยนะคะ บ้านหลังเล็กๆนะคะ คอนเซปต์เราคือทำไม้ซุงหลังเล็กๆริมบึงไม่เปลืองปูน ไปต่อกันที่กำแพงด้านในกันเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะค่อยๆสร้างไปทีละชิ้นอย่างนี้ โอเค เราอาจจะต้องต่อพื้นออกไปนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการขยายบ้านแล้วนะคะ จะไม่ใช่บ้านคูณสองคูณสามหรือสามคูณสองอีกต่อไปนะคะ โอเค ส่วนของในบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดก็ประมาณนี้เลย อาจจะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้เล็ก แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ ภายนอกก็ประมาณนี้เลยนะคะ มองจากไกลๆแล้วก็ไม่ได้หลังเล็กหลังใหญ่จริงๆอะนะ แต่ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์ของเรานะคะ ถ้าไม้ซุงหลังเล็กๆริมบึงไม่เปลืองปูน โอเค สเต็ปต่อไปนะคะก็คือ ประตูค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่หลังคาเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนเลย จริงๆบ้านหลังนี้นะคะ มันเป็นบ้านชั้นเดียวใช่ปะ แต่ว่าเราสามารถที่จะออกแบบให้เป็นสองชั้นได้ ก็คือทำบันไดขึ้นไป แล้วก็ข้างบนจะเหมือนกับเป็นบ้านใต้หลังคาอะไรเงี้ย ไม่ใช่บ้านอ่ะ คือเป็นห้องใต้หลังคาประมาณนั้นนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางเสาตรงกลางบ้านกันนะคะ เพื่อที่เราจะ เหมือนกับเรา เราจะเซตตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนปล่อง ปล่อง เขาเรียกอะไร ปล่องไฟอะ จริงๆมันก็ใหญ่ไปอะเนาะ แต่แบบมัน มันทำได้อย่างเนี้ย เอาเป็นว่ามันเป็นปล่องแล้วกันนะ คือพอเรา พอเราจะสร้างอะไรก็ช่างที่มันอยู่ตรงกลาง เราจะต้องสร้างเสาข้างล่างอะค่ะ เพื่อจะรองรับน้ำหนักข้างบนประมาณนั้นเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะเร่งคลิปให้มันไวขึ้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนกับทางเดิน อ่า รอบๆบ้านเรานะคะ เหมือนกับเขาเรียกอะไรวะ เออ เขา คือ เออ ก็คือนั่นแหละ ทางเดินรอบๆบ้านนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเลย โอเค ตรงนี้นะคะ มันขึ้นเป็นสีแดงก็คือมัน มันไปต่อไม่ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเราจะต้องสร้างให้มันไปต่อได้อีกอันนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มัน มันเป็นอย่างที่เราคิดอะ ดังนั้นนะคะ เราต้องทุบค่ะ ทุบทำใหม่นะคะ เอาใหม่ ก็คือ ยังไง จะทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น ให้มันเป็นอย่างที่เราคิดเว้ย ซึ่งคือการทุบอย่างเงี้ย มันจะต้องใช้ขวานในการทุบเนี่ย ที่เราบอกให้เอาขวานมาใช่ปะ ก็คือจริงๆที่ให้ อัพ survivor มาก็คือเพราะว่าเรื่องนี้เลย มันจะทำให้เราแบบ เหมือนกับว่าทำลายอะ ทำลายพวกไม้อะไรเงี้ยเร็วขึ้น สังเกตตรงมุมคูลดาวน์ค่ะ เห็นปะมันจะเร็วขึ้น โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบันไดแล้วก็พื้นใหม่นะคะ อาจจะเอาเข้าเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดนึงอะประมาณนั้น เมื่อกี้มันอาจจะไกลไปอะไรเงี้ย เราต้องกางใหม่นะคะอันนี้ ตอนที่เรายัดของนะคะ ต้องยัดพื้นก่อนนะ อย่ายัดบันไดนะคะ ถ้ายัดบันไดพื้นมันจะแดง ต้องยัดพื้นก่อน ตอนนี้เราก็มาลองกันดูนะคะว่าพื้นเราจะทำได้ไหม โอเค ทำได้เรียบร้อยนะคะ ขึ้นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว แปลว่าผ่านนะคะ ผ่านเสร็จเราก็เคลือบไปเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่ง มาทำต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นเหมือนกับบันไดที่ยื่นออกไปตกปลาค่ะ ตรงนี้ เราจะทำให้มันเหมือนกับเป็นสองสเต็ปนะคะ เดินลงไปอีก ประมาณนั้น อันนี้เราก็อาจจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันยื่นไปในน้ำให้แบบไกลที่สุดนะคะ อาจจะต้องใช้ ใช้พื้นในเลเวลที่ ที่ต่ำลงไปหน่อยประมาณนั้น น่าจะยื่นได้แค่เท่านี้นะคะ แค่เท่านี้ก็ดูสวยงามงดงามอะไรอย่างนี้ อืม วิวมันช่างดีอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย โอเค เสร็จไปสองฝั่งนะคะ เรามาทำอีกฝั่งหนึ่งกันให้เสร็จๆไปเลยดีกว่านะคะ คือทุกอย่างมันถูกกำหนดมาให้แล้วค่ะว่าต่อมาอย่างนี้แล้วมันจะต้องสวย อย่างนั้นแหละ บ้านเราจะต้องดูมีสเต็ปอะไรนิดนึงอะเนอะ มันจะดูธรรมดาไปมันก็ไม่ใช่ ถึงแม้มันจะเป็นกระท่อมแบบดูเบสิกดูคลาสสิกมากอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันดูมีอะไรจริงๆนะ เอ้า คือจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ มัน มันถูกดีไซน์มาให้เราแบบออกแบบมาแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้เราจะยื่นออกไปไม่ได้อะไรเงี้ย อืม น่าเกลียดมากเลยนะ <chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มัน มันอาจจะต้องแบบ คือมันอาจจะต้องแบบรอให้เราคิดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆการสร้างบ้านนะคะ เราจะต้องใจเย็นๆหน่อย คือจริงๆมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วถูกไหม เพราะว่าเราสร้างใน single player ไง คือมันเป็นการฝึกซ้อมเว้ย เป็นการซ้อม ซ้อมสร้างบ้านไง เราจะสร้างยังไงก็ได้ จะผิดจะถูกยังไงก็ได้ ก่อนที่เราจะไป ไปสร้างจริงๆ ใช่ป่ะล่ะ แต่คือเรื่องจริงกว่านั้น คือถ้าเกิดว่าเรามาซ้อมบ่อยๆอย่างนี้ใช่ป่ะ เราจะไม่ค่อยอยากจะไปสร้างจริงๆแล้วอะ อันนั้นไม่เชื่อลองดูเลยนะคะ เพราะเราขี้เกียจหาวัตถุดิบเว้ย คือจริงๆฝั่งนี้ไม่ได้คิดไว้เลยนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะตอนเนี้ย คือจริงๆอะเราจะต้องแบบ ทำให้ดูนะว่ามันนั่นไงมันแดงถูกไหมคะนี่ใช่แบบนี้มันไม่ work ค่ะนี่คือเรื่องจริง อยู่ดีเราก็คิดออกแล้วค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตรอกรอให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าเรา หลังๆนี้เราว่าเราพูดเยอะขึ้นนะใช่ป่ะ ตรงนี้เราคิดออกแล้วเราจะทำเหมือนมันเป็นเรือเว้ยเดี๋ยวเราดูนะคะว่ามันจะเป็นเรือแบบที่เราคิดหรือเปล่า ทุกคนเราคิดว่ามันจะต้องสวยเว้ยเห็นปะมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆเว้ยว่ามันจะต้องสวย ทุกคนคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำ ระเบียงนะคะคือจะทำบันไดตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นระเบียงที่แบบล้อมรอบ ไอ้ทางเดินข้างนอกเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกรอเลยนะคะ ทุกคนคะพอมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะคือเราเราลังเลไว้ว่าเราจะปล่อยให้ช่องตรงเนี้ยมันเป็นช่องตรงนี้หรือว่าเราจะให้มันเรียบเรียบแบบ ให้ให้พื้นที่มันมันดูกว้างขึ้นนะ แต่พอเรามาคิดดูแล้วแบบ ให้ให้พื้นที่มันกว้างขึ้นอาจจะดีกว่าก็ได้เดี๋ยวเราลองเบียดดูนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะระเบียงข้างนอกของเรา ก็ดูกว้างดีนะพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะใช้วางอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ โอเคเรามาดูในมุมไกลๆดูบ้างนะคะมุมข้างนอกดูเนอะ อ้าวบ้านเรายังไม่มีหลังคานี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราใส่หลังคาก็น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะบ้านเราก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ คือถ้ามองจากมุมนี้เราเราไม่ค่อยชอบระเบียงข้างนอกว่ะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเท่าไหร่อะ อาจจะปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เดี๋ยวจริงๆอาจจะต้องปรับให้เป็นเหมือนเดิมแหละค่ะ เพราะว่าเราเราเราดูแล้วมันรู้สึกว่ามันเรียบเกินไปอะค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะคะ มาในส่วนของบันไอ้หลังคาเลยดีกว่านะคะ ไหนๆก็อยู่ข้างนอกแล้วเนอะ เดี๋ยวเราทำบันไดแบบบันไดฉุกเฉินไว้ก่อนตรงนี้นะคะ เพื่อจะขึ้นไปข้างบนนะคะ วิธีการวางหลังคาก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกอคลิปยาวๆเลย จำตรงนี้ได้ไหมคะที่เราบอกว่าเราจะทำเป็นปล่องใช่ปะ มันก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แบบที่เราคิดไว้ คือเป็นปล่องที่อาจจะปิดข้างบนไว้หน่อยนะคะ เพราะว่า คือเอาจริงเลยเพราะว่าแบบเวลาฝนมันตกอ่ะมันมันตกลงมาถึงในบ้านไง เพราะว่ารูมันใหญ่ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าปล่องเกมนี้มันใหญ่ โอเค ถ้าใส่ตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะ บ้านเรา ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นเหมือนกับเก็บงานแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะต้องลงไปแก้ระเบียงด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวขออนุขออนุญาตกรอยาวๆเลยนะคะ แค่หลังคาชิ้นสุดท้ายเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่รวมกับแก้ระเบียงบ้านเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบพื้นที่กว้างๆอย่างนี้ก็คือนี่คือเสร็จแล้ว ใส่ประตูเข้าไปตรงนี้ก็คือเสร็จ แต่เราขออนุญาตแก้ระเบียงนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น เหมือนกับว่าเป็นความคาราคาซังของตัวเองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ นี่จะเป็นบ้านแบบที่ระเบียงกว้างนะคะ รอบๆบ้านก็จะประมาณนี้เลย ก็ดูดูไม่ได้เป็นหลังใหญ่เนาะ ดูเป็นหลังเล็กๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบหาของมาอัปเกรดขึ้นเป็น เป็นบ้านอะไรนะ บ้านเหล็ก บ้านปูนอะไรเงี้ย ก็น่าจะทำไม่ยากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ขนาดเท่านี้กำลังพอดีเลย อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปแก้ระเบียงข้างในดีกว่านะคะ ระเบียงแบบที่เรา เราชอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็น เป็นหน้าต่างทั้งหมดเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านแบบสมบูรณ์แบบอย่างที่เราคิดไว้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย คือมันไม่ได้จะมืดนะ แต่ว่ามัน มันมีฝนข้างบนนะคะ อันนี้เรายังไม่รู้วิธีการปรับฝนนะคะ แบบปรับไม่ให้ฝนมันตกหรือให้เมฆมันครึ้มอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มาจากฝน ถ้ามันจะมืดหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเซตเวลาให้มันแบบสว่างได้อะค่ะ อันนี้ให้มันกลับมาเป็นตอนกลางวันประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นฝนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ นี่คือบ้านที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว อาจจะเวียน เวียนหัวนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นส่วนในบ้านนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้เลย บ้านหลังนี้นะคะ จะมีอยู่สามประตูนะคะ ประตูหน้า ประตูข้าง และก็ประตูหลังนะคะ อันนี้เราออกมาประตูข้าง เราก็จะเจอระเบียงอย่างนี้ อันนี้คือ คือแดดออกแล้วเราต้องรีบวิ่งออกไป ถ่ายภาพมุมข้างนอกนะคะนี่ เพราะว่าเมื่อกี้มันครึ้ม โอเค พอแดดมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือส่วนของหน้าบ้านเรา ตอนนี้คือคนพาทัวร์นี่คือง่วงมากๆเลยนะคะ เสียงอาจจะแผ่วลงจากต้นคลิปนิดนึงนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ลงคลิปช้ามากๆเลยนะคะ แต่ละคลิปเพราะว่าเอาเวลาไปนอนนะคะ แล้วก็จะไปนอนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาทัวร์แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ นี่คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ มี มีคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนจะ จะดูคลิปนี้จนจบหรือเปล่า แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ